สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถสวยสภาพงามๆ1ใน100มาฝาก 1 คันนะครับ หายากแน่นอนสภาพนี้ผมการันตีเลยครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับกับ Chevrolet Cruze 1.8 ตัวท็อปสุดนะครับ ปี 2012 ครับ รถสวยสภาพงามๆแบบนี้ครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำรถคันนี้ไม่เคยชนเลยครับ สวยสมบูรณ์มากๆ ราคาสด 159,000 บาทนะครับ มาชมมาเช็คดูได้ครับ ดูไฟท้ายซะก่อนนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ LED ผ่อนได้ 3-4,000 โดยประมาณนะครับ ผ่อน 5 ปีนะครับ คันนี้ออปชั่นแจ่มเลยครับ พวงมาลัย multifunction central lock แอร์แบ็ก ABS ปุ่ม push start นะครับ ตัวนี้กุญแจ keyless นะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ทรงหรูกว้างขวางนั่งสบาย และที่สำคัญในราคา 159,000 บาท ดันได้รถปี 2012 ครับ มาดูนะครับ ไมล์แท้แน่นอนไม่มีกรอไมล์แต่อย่างใด 122,000 กิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้ภายใน two-tone รถสวยมากๆนะครับ สวยจัดห้ามพลาดกันเลยทีเดียว มาชมดูก่อนได้เลยครับ การันตีเช็คมาทั้งคัน คัดมาอย่างสวย มาฝากสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานเน้นราคาเน้นสภาพเน้นปี รับรองตัวนี้แจ่มสุดๆนะครับ มีแอร์แบ็กด้วยนะครับตรงเบาะด้านหน้านะครับ ก็คุ้มมากๆนะครับ บอกเลยสุดคุ้มครับ รถทรงนี้นะครับ ราคานี้นะครับ ความกว้างขวางของ Chevrolet Cruze ไม่เป็นรองใครแน่นอนในเคสเดียวกันคลาสเดียวกันนะครับ ตัวนี้สภาพสมบูรณ์สวยๆครับ เดิมจากโรงงานนะครับ ชุดแต่งสวยๆ ไฟท้าย LED น่าจะเปลี่ยนมานะครับ เพราะว่าตัวโฉมจากศูนย์ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ก็งามนะครับ เปลี่ยนมาอย่างงามบอกเลยว่าหลายพันครับ ตัวนี้เช็คชมดูได้นะครับ 159,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์ยางดอกเต็มดอกแน่นใช้กันได้ยาวครับ รถสวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับ แอดมินฝากให้พิจารณาหนักๆนะครับคันนี้บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอน 159,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ รถสวยรถดีมีเสน่ห์ถึงแม้เชฟจะไม่อยู่ในเมืองไทย แต่อะไหล่การซ่อมบำรุงยังมีอู่เก่งๆ มีช่างเก่งๆครับ รับรองว่าใช้งานได้จริงจังแน่นอนนะครับ ผมศึกษาเชฟมาตั้งแต่เขาย้ายออกจากเมืองไทยไปนะครับกลัวว่าจะไม่มีที่ซ่อมไม่มีอะไรนะครับ เช็คมาแล้วเรียนศึกษามาแล้ว มีแน่นอนนะครับ เข้าไปศึกษาได้ครับในแฟนเพจแฟนคลับหรือเชฟโรเลตขับเชฟครูซขับก็ได้ครับ รับรองว่ามีอะไรมีอู่แน่นอนนะครับ ใครที่ชอบและสนใจในราคา 159,000 บาท ขอย้ำว่าได้รถปี 2012 แล้วได้ออปชั่นล้นๆแบบนี้นะครับ คุ้มมากๆนะครับ บอกเลยว่าคำเดียวคุ้มและสภาพนี้ไม่เจอในตลาดง่ายๆแน่นอน คันนี้ผมกล้าท้าเลยว่าไม่มีอีกแล้วในสภาพนี้นะครับ ราคานี้ด้วยนะครับ เช็คมาได้ชมมาได้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ศึกษาหาข้อมูลก็ได้ครับ ดูข้อมูลใน YouTube ก็ได้ครับ มีคนรีวิวเยอะ ตัวนี้สวยจริงครับ ไมล์แท้ 120,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ กับรถสวยๆ ตัวนี้มี มี Cruise Control นะครับล็อกระบบไว้วิ่งเองทางไกลๆนะครับก็น่าสนใจจริงๆนะครับออปชั่นก็ดีราคาก็ดีสภาพก็เยี่ยมไม่รู้จะบอกยังไงแล้วก็อยากจะบอกให้สมาชิกซื้อไปใช้นี่แหละครับก็มาชมมาเช็คดูได้นะครับมินบุรีบ้านไกลนะครับแอดมินจัดส่งให้ได้นะครับรอเช็ครถทดลองขับก็ได้นะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังรถไม่เคยโดนชนเลยครับรถสภาพสมบูรณ์นะครับมือเดียวป้ายแดงสภาพงาม1ใน100เกณฑ์นี้ผมให้ได้เลยครับคัดและเช็คมาฝากสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานกับทรงหรูๆกว้างขวางนั่งสบายและชอบในราคาชอบในปีรับรองว่าเชฟโรเลตเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับเมื่อเทียบในราคาตลาดนะครับศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมเพิ่มอีกนิดหน่อยท่านจะใช้รถรุ่นนี้ได้อย่างมีความสุขกับ การลงทุนอย่างแน่นอนรับรองเลยว่าใครที่สนใจเข้าใจ คันนี้คุ้มจริงๆนะครับแอดมินฝากไว้เลยครับมันคุ้มจริงๆครับคุ้มยาวๆขอบคุณ